ครับ สวัสดีครับ พบกันนะครับกับ ssc-services.Diy ช่องแห่งการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเจ้ามอเตอร์ในแบบที่ 3 กันนะครับ ซึ่งเราพูดไปแล้ว 2 แบบนั่นคือ AC แบบมี speed ในตัวกับไม่มี speed ในตัวนะครับ คราวนี้มอเตอร์แบบ DC ล่ะ มันเป็นยังไง นะฮะ ที่เราเรียกว่าเป็นมอเตอร์แบบ DC นั่นก็เพราะว่าในตัวของมอเตอร์นะครับมอเตอร์ DC เนี่ยที่เราเรียกกันเนี่ย มันมีแผงวงจรนะครับ ซึ่งเป็นวงจร ขับมอเตอร์ แบบ Inverter นะครับ ก็คือพูดสั้นๆก็หมายถึงว่าเจ้ามอเตอร์ตัวเนี้ย มันมีแผงวงจรอยู่ข้างในนะครับ แล้วตัวมอเตอร์มันเนี่ย ขดลวดมันก็เป็นแบบ Inverter ด้วย นั่นก็หมายถึงว่า จากมอเตอร์ตัวเดิมที่เป็น AC เราพูดถึงหัวหลัก C S แล้วก็ R ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นมอเตอร์ DC เนี่ย ขดลวดจะเปลี่ยนไปแล้วครับนะฮะ ไม่มีสตาร์ทไม่มี run มีแต่ขดลวดที่มีค่าเท่าๆกันทั้ง 3 ขดนะฮะ เพราะฉะนั้น เมื่อการพันขดลวด เปลี่ยนไปให้รองรับกับวงจรขับ ของ Inverter หัวหลักซึ่งเราเคยคุ้นกับคำว่า C S R ก็จะกลายมาเป็น U V W แทนนะฮะ นั่นคือเรื่องของ Inverter ชัดๆ ล้วนๆเลยฮะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูนะครับ มอเตอร์ที่เราเอามาเป็นตัวอย่างอันนี้เป็นของ Panasonic เจ้าเก่านะฮะผมมีอยู่แผงเดียว นะฮะ ก็เราจะสังเกตดูว่าเขาจะย่อขนาดของวงจรของ Inverter ขับเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ IC ควบคุม นะฮะ IC ขับหรือ IPM นะที่ขับ Inverter นะย่อมาอยู่ในขนาด เป็นวงกลมเล็กๆนะครับ ซึ่งสวมเข้าไปใน ตัวมอเตอร์ได้ พอดี นะฮะ แต่คราวนี้ เจ้ามอเตอร์ DC ตัวเนี้ย ความยุ่งยากมันมีอยู่นิดหน่อยนะฮะ จึงต้องใช้แผงวงจรเนี่ยเข้ามาทำให้มันทำงาน นั่นก็คือเรื่องของการจ่ายไฟ นะครับ3จุด แล้วก็เมื่อมอเตอร์หมุนแล้วเช่นเดียวกับมอเตอร์ AC แบบที่2นั่นก็คือเมื่อตัวมันทำงานหรือหมุนเนี่ยมันก็จะส่งสัญญาณพันออกมาจากตัวมัน นะครับส่งไปให้ MCU เนี่ยรู้ว่ามันทำงานแล้ว นะฮะแล้วได้รอบได้ความถี่เท่าไหร่ นะครับเป็นเหมือนกับมอเตอร์ AC แบบที่ไม่มี speed ตัวที่2ที่เราพูดถึงกันนะฮะ คราวนี้เรามาดูซิ ว่าไอ้ไฟที่จ่ายเนี่ย มันมีอะไรบ้างที่สำคัญทั้ง3จุด นะฮะจริงๆเราพูดถึงเรื่อง เจ้ามอเตอร์อินเวอร์เตอร์ไปแล้ว ในหลายๆคลิปนะครับแต่ตอนนี้เราจะเอา ความรู้หรือการศึกษาตรงนี้ มาสร้าง ชุดที่สำหรับทดสอบมอเตอร์ทั้ง2แบบนั่นก็คือแบบ AC ที่ไม่มี speed ในตัวกับ DC ซึ่งเป็นตัวนี้นะครับที่ใช้บอร์ดอินเวอร์เตอร์นะฮะหรือเป็นมอเตอร์ DC นั่นเองนะฮะเพื่อเราจะแยกได้ว่าบอร์ดหรือมอเตอร์เสียกันแน่นะครับ นะ คราวนี้เราก็มาดูนะครับว่าไฟจุดแรกของมอเตอร์จุดแรกเลยคือ จุดที่1นะครับเดี๋ยวต้องบอกก่อนนะครับว่า สีแต่ละสีที่กำหนดนะครับถ้าเป็นมอเตอร์ของพานาตัวเนี้ยตัวที่ผมเอามาทำตัวอย่างเนี่ย ในตัวมันจะไม่มีอะไรบอกเลยนะครับว่า สีไหน คืออะไรนะฮะแต่ถ้าเรามาดู นะครับหรือไล่ส่วนใหญ่ทั่วๆไปเนี่ยมันมักจะเป็นแบบนี้นะครับ บางยี่ห้อ บางรุ่น อาจจะแตกต่างกันไปแล้วก็หลายๆยี่ห้อหลายๆรุ่นเนี่ยก็จะมีสติกเกอร์บอกนะครับที่ตัวมันนะฮะเห็นไหมครับ มีสติกเกอร์บอกว่า สายสีไหนคืออะไร นะสายสีไหนเป็นไฟ VDC เป็นไฟ VCC หรือเป็นไฟเลี้ยงวงจรหรือเป็นไฟปรับ speed อะไรพวกนั้นนะครับ เรามาดูกันทีละเส้นนะฮะ โอเคนะครับเรามาดูกันนะฮะไฟจุดแรกที่สำคัญจุดที่1นั่นก็คือไฟ VDC จุดนี้นะครับ เป็นไฟบวก300 โวลต์ DC นะซึ่งมาจากภาคจ่ายไฟ นะครับไฟเข้ามาผ่าน line printer ผ่านไดโอด bridge rectifier เรียงไฟแล้วก็กรองด้วย C ออกมาเป็นไฟ310 โวลต์ DC นะฮะ นี่คือไฟ main จุดแรกซึ่งไฟ main ตัวเนี้ยจะเอาไปเตรียมเพื่อที่จะเข้าสู่ IC นะฮะ เพื่อเข้าสู่ IC IPM เอาไปเตรียมไว้นะครับเพื่อที่จะทำการ Inverter นั่นแหละครับคือทำให้เป็นไฟ3เฟสนะฮะ310 โวลต์ ต่อไป ก็เป็น ground นะฮะสีดำ นะตามปกติทั่วๆไปถ้าเป็นไฟ DC เนี่ยสายสีแดงจะบ่งบอกว่าเป็นขั้วบวกสายสีดำจะบ่งบอกว่าเป็นขั้วลบหรือ ground นั่นเองนะฮะ ต่อจากนั้นก็เป็นไฟสำคัญจุดที่2นั่นก็คือไฟ VCC หรือไฟเลี้ยงวงจรนะครับ แยกให้ออกนะครับว่าไฟเลี้ยง ที่เอาไปเตรียม ไฟ300โวลต์นะครับที่เอาไปเตรียมเนี่ยที่ IC เนี่ย คือ300โวลต์แล้วก็ไฟที่เลี้ยงวงจรในที่นี้ก็หมายถึง ครับหมายถึงวงจรนี่แหละครับนะฮะวงจร ซึ่งจะมี IC ตัวหนึ่งเนี่ย ควบคุมการทำงานนะครับไม่ว่าจะ ผลิตความถี่เปรียบเทียบความถี่สร้างสัญญาณออกมาแล้วก็ควบคุมนะครับส่งให้กับ IC IPM ตัวนี้ นะฮะ โอเคนะครับ ต่อไปไฟสำคัญจุดที่ 3 ก็คือเส้นสีเหลืองนะฮะ ไฟจุดที่ 3 เส้นสีเหลืองนั่นคือ ไฟ เริ่มสตาร์ทหรือไฟสตาร์ทหรือที่เราเรียกอีกอย่างว่าไฟปรับสปีดนะครับ ไฟตัวนี้จะเปลี่ยนแปลงค่าได้ตั้งแต่ 0 โวลต์ถึง 7 โวลต์ DC นะครับ ความเร็ว จะช้าจะเร็วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับไฟตัวนี้นะครับว่าจ่ายมาเท่าไหร่เท่าไหร่หรือขึ้นอยู่กับเราปรับรีโมทว่าเราปรับให้ High Medium Low ช้าปานกลางหรือเร็ว นะฮะ ไฟจุดนี้ไม่มีมอเตอร์ไม่หมุนเช่นกันนะครับทั้ง 3 จุดไฟทั้ง 3 จุดเนี่ยจุดใดจุดหนึ่งไม่มีมอเตอร์ไม่หมุนนะฮะ จำไว้เลยนะครับ จากนั้นก็เป็นสายเส้นสุดท้ายนั่นก็คือสายสีม่วงนะฮะถ้าผมดูสีไม่ผิดนะ ก็คือสายที่เขาเขียนไว้ว่า FG หรือ Frequency Generator นะฮะ คือสายออกสัญญาณพันนั่นแหละครับพูดให้มันดูงงๆไปฮะนะครับสัญญาณ FG สัญญาณพันนะครับส่งกลับไปบอกกับ MCU ว่า ตัวฉันเนี่ยหมุนแล้วนะ หมุนด้วยเท่านี้เท่านั้นถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องผมขอหมุนต่อนะครับนะหมุนไปเรื่อยๆฮะ นะครับ โอเค ทั้งหมดก็มีอยู่ 5 จุด 5 สาย นะครับ แต่ไอ้ซ็อกเก็ตเนี่ย ที่เราเห็นว่ามันเป็น7 Pin หรือ 7 สายเนี่ย คือเขาจะเว้นช่วง สีแดง นั่นคือไฟ 300 นะครับกับสีดำไว้ให้มันห่างๆกันหน่อย นะครับอย่าลืมว่า 300 โวลต์นี่มันไฟสูงนะครับสูงเอาเรื่องนะฮะไฟบ้านเราแค่ 220 เองนะฮะแต่ว่าสูงแค่ไหนกระแสมันก็ไม่เท่าไหร่ครับแต่ดูดได้เหมือนกันระวังด้วยนะครับ เราก็เห็นไปแล้วนะครับว่า มอเตอร์ DC ที่เราเรียกว่ามันเป็น DC เพราะว่ามันมีแผงอยู่ในวงจรอยู่ในตัวมอเตอร์ แล้วขดลวดก็เป็นขดลวดแบบ Inverter ด้วยก็คือพันมา ความต้านทานจะเท่ากันทั้ง 3 ขดนะฮะ เราเรียกหัวหลักหรือสายของมอเตอร์นั้นก็คือ U V W นั่นก็คือ Inverter นั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราก็จะมาลอง ต่อไฟ เพื่อป้อนให้กับ เจ้ามอเตอร์ตัวนี้ให้มันทำงานนะครับ อย่างที่บอกนะครับจุดประสงค์หลักก็คือเราจะ เอาความรู้หรือที่เราเข้าใจตรงนี้ ไปทำเครื่องหรือชุด ทดสอบมอเตอร์ เพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณต้องไปหาไฟ 300 ไฟ 15 แล้วก็ไฟ 0 ถึง 7 เนี่ย มารวมไว้ในที่เดียวกันนะครับแล้วก็ทดสอบมัน แล้วก็ส่วนสำหรับสัญญาณป้อนกลับหรือสัญญาณพันเนี่ยคุณก็อาจจะหามอนิเตอร์ที่เป็นแบบ หน้าปัดเป็นบอกความถี่มาติดไว้นะคุณจะได้รู้ว่า ไอ้มอเตอร์ตัวนี้ทำงานได้สมบูรณ์มันหมุนแล้วมันก็ต้องมีสัญญาณพันส่งออกมานะฮะ พอดีผมไม่มีเวลามากนักต้องขออภัยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาทั้งหมดเนี่ย ไปรวมไว้ในอีกคลิปหนึ่งนั่นก็คือ รวมเอาวงจรทั้งหมดเนี่ยที่เราจะ test หรือทดสอบมอเตอร์แบบ AC กับ DC เนี่ยไว้ในเครื่องเดียวกันนะฮะพอดีผมซื้ออะไร อุปกรณ์มาแล้วแต่ว่ายังไม่มีเวลาที่จะจัดการมันเลยนะฮะเพราะว่างานผม ทำอยู่คนเดียวอะไรๆมันก็ช้าไปนิดนึง นะเพราะฉะนั้นหลักคร่าวๆที่เราจะ DIY เครื่องมือก็คือ รวมไฟ นะครับแล้วก็เอาไปอยู่ในกล่องเดียวกันแล้วก็ทำสายใส่ซ็อกเก็ตออกมาแล้วแต่ว่าไอเดียหรือทักษะของช่างแต่ละท่านนะครับ อย่าเพิ่งต่อว่าผมนะครับว่าบอกแค่นี้แล้วไม่บอกอะไรต่อทุกอย่างนี้ถ้าเราผ่านกระบวนการทางความคิดเนี่ยเราจะทำงาน นะฮะ รู้แล้วก็แก้ปัญหามันได้อย่างจริงๆจังๆนะครับคือเรารู้แบบจริงๆอ่ะนะฮะนะไม่ใช่จำมาแล้วก็มาทำอย่างนั้นไม่เอานะครับนะ ผมเน้นเสมอว่าให้ทำความเข้าใจอย่าจำ โอเคนะครับ คราวนี้เราจะหาไฟ ชุดต่างๆจากไหนล่ะ ชุดแรกเลย นะครับ ไฟ 300 โวลต์ผมก็เอามาจาก แผงที่ผมมีอยู่มีเยอะฮะหรือเพื่อนช่างหลายๆท่านเนี่ยก็อาจจะมีแผงภาคจ่ายไฟอะไรพวกเนี้ย คุณนึกได้เลยครับว่าภาคจ่ายไฟทุกตัวถ้าเกิดเป็น switching เนี่ย มันจะมีไฟ 300 โวลต์นะครับที่จุด C จุดแรกเห็นไหมครับ นะฮะ หาได้เลยครับถ้าคุณเป็นช่างอยู่แล้วอ่ะนะฮะแต่ช่างมือใหม่นี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับคุณก็ไปหาไดโอด bridge มานะฮะหรืออุปกรณ์ที่หลังเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ คร่าวๆก็คือคุณไปหาไดโอด bridge มาตัวหนึ่งถ้าคุณจะทำไฟ300ใช่ไหมฮะหาไดโอด bridge มาหา C มานะครับคุณก็ดูขั้วให้ถูก ไฟเข้าตรงสัญลักษณ์ที่มันเป็นไฟสลับ ออกก็เป็นบวกลบคุณก็บวกก็ต่อเข้ากับขั้วบวกของ C ลบก็ต่อกับขั้วลบของ C แค่นี้เอง คุณก็ได้ไฟ300โวลต์ใช้งานแล้วนะครับ รายละเอียดพวกนี้เดี๋ยวไว้คลิปต่อไปนะฮะขอเวลาผมสักนิดหนึ่ง ขอเวลาผมหน่อยหนึ่งขออภัยไว้ก่อนนะฮะ ผมบอกไปแล้วว่าผมได้ไฟมาจาก300โวลต์จากแผงนะครับ จากแผง นะฮะ คุณก็หาแผงที่เป็นภาคจ่ายไฟนะครับจะในวิดีโอ VCD อะไรพวกนี้เป็นภาคจ่ายไฟ switching เนี่ย มันมีไฟ300โวลต์ทั้งนั้นครับนะฮะเอามาใช้ได้นะครับ ต่อไปไฟจุดที่2ก็คือไฟ15โวลต์ ก็นั่นอีกแหละนะครับคุณก็ต้องดูซิว่าถ้าเป็น แผงแบบเนี้ย คุณลักออกมาได้เลยครับถ้าเป็นแผงแบบแผง Inverter แบบรุ่น แบบ รุ่นใหญ่หน่อย นะมันจะ มีทุกแผงครับนะฮะคุณได้ทั้งไฟ300โวลต์แล้วก็คุณได้ไฟ15โวลต์ตรงจุดนี้เห็นไหมครับ นะคุณสังเกตดูว่า Inverter เนี่ย มันจะมีไฟอยู่3จุดเนี่ย315แล้วก็ถ้าเกิดเป็นแผงใหญ่นะครับมันจะแตกต่างจากแผงเล็ก ถ้าเป็นแผงใหญ่เนี่ยเขาก็จะผลิตความถี่ นะแต่คุณสังเกตก่อนนะว่า นี่คือไฟ300ใช่ไหมฮะ นี่คือไฟ15นะครับ แต่ว่าแผงใหญ่เนี่ย เขามี สร้าง พันที่จะมาขับเจ้ามอเตอร์ IPM นะฮะความแตกต่างมันแตกต่างกันตรงนี้นะครับจากแผง ที่เป็นบอร์ดใหญ่ๆนะแต่สำหรับเจ้า บอร์ดของ มอเตอร์ แบบ DC เนี่ย นะถ้าคุณเห็น คือมันมีไฟเนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้สร้างสัญญาณพันมาป้อนเพื่อให้ IPM ทำงานนะครับคือเขามี IC อยู่แล้ว นะที่ทำงานให้เพียงแต่ว่าเราป้อน เปลี่ยนจากป้อนพันเนี่ยมาเป็นป้อนไฟ0ถึง7โวลต์แทน นะครับตรงนี้ไม่ต้องไปลึกซึ้งมากนะครับเพราะว่าเราอธิบายให้เข้าใจแบบคร่าวๆแล้วคุณลองไป ศึกษาเพิ่มเติมดูนะฮะ ต่อไปเราได้ไฟ 15 โวลต์ไปแล้วนะฮะ ต่อไปก็คือแต่จริงๆไฟ 15 โวลต์ผมก็ได้มาจากนู่นนะครับ regulate นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะทำการทดสอบให้ดู นะครับส่วนไฟที่ปรับค่าได้คุณก็ต้องไปหา regulate ตัวหนึ่ง นะครับตัวเล็กๆอาจจะเป็น regulate นะครับ คล้ายๆแบบเนี้ยมีขายครับเยอะแยะเลยชุดหนึ่งไม่แพงนะผมว่า200กว่าบาทนะที่ผมได้มาเนี่ยผมได้มาจาก ไปซื้อที่ณัฐพงษ์มา พวก อะไรล่ะ ของ Future Kit แบบนี้นะอันนี้ผมไม่ได้มาขายของนะครับแต่ผมซื้อมาเนี่ย99 บาทเอง เห็นไหมครับราคาไม่แพงนะครับคุณก็ลองไปหาซื้อไปหาเดินดูแล้วก็เอามาประกอบกัน นะฮะอย่างที่บอก ผมก็ได้ไฟแล้วครบทั้ง3จุดเพราะฉะนั้น เรามาป้อนไฟกันดูดีกว่าว่า ป้อนไปแล้วเนี่ยมอเตอร์ทำงานจริงหรือไม่นะครับ มาดูกัน ก็จะเอานี้ออกก่อนนะครับ สำหรับมอเตอร์ที่ผมเอามาทดสอบเนี่ยเป็นมอเตอร์ที่ผมซื้อมานะครับไม่ลืมไปแล้วว่ามันเป็นของยี่ห้ออะไร นะฮะ คุณลองไล่ดู ที่วงจรก่อน นะ สีอาจจะแตกต่างจากของ Panasonic เมื่อกี้นี้ ไฟ 300 จุดแรกก่อนนะครับไฟหลักไฟ main ไฟ 300 โวลต์ DC นั่นคือสายสี แดงนะครับ อย่างที่บอกไป ถ้าเป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์ไฟ DC แดงกับดำต้องมาก่อนนะครับบางยี่ห้อก็อาจจะไม่เป็นเช่นนั้นนะครับอาจจะใช้สีน้ำตาลสีน้ำเงินแทนก็ได้นะฮะ จุดแรกไฟ 300 เส้นสีแดงนะครับที่บางทีเขาอาจจะเรียกว่า VM DC 340 โวลต์นะฮะ ต่อไปก็คือ ground สีดำ ใช่ไหมฮะ black สีดำเป็น ground นะฮะ ต่อไปก็เป็นไฟบวก 15 โวลต์ที่ไปเลี้ยงวงจร นั่นคือสายสี ขาว ถูกต้องไหมครับ ไว้ VCC DC 15 โวลต์นะครับนั่นคือไฟสำคัญจุดที่ 2 จากนั้นไฟสำคัญจุดที่ 3 ไฟสตาร์ท หรือไฟปรับสปีดของมอเตอร์ DC นั่นคือสายสีเหลือง นะฮะนี่เรียกว่าที่เห็นก็จะเขียนว่า VSP นะครับ DC 0 ตัวนี้ใช้ถึง 6.5 โวลต์นะครับแต่ถ้าเป็นของ Panasonic เนี่ย ก็จะ ประมาณ 0 ถึง 7 โวลต์นะครับ โอเคนะครับ นะจากนั้นก็เป็นสายสีน้ำเงินซึ่งเป็นสายที่เอาสัญญาณพันส่งไปให้ MCU โอเคนะครับ เราก็ได้ไฟครบถ้วน นะจากวงจร คุณรู้จักตัวมอเตอร์เลยครับนะที่ตัวมอเตอร์เกือบทุกตัวมันจะมีวงจรอยู่ ให้เรารู้ว่าสายไหนเป็นสายสีอะไร นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อเพื่อดูการใช้งานกัน ครับคราวนี้เราก็จะมาทำการป้อนไฟให้กับ มอเตอร์เพื่อที่จะทดสอบว่ามอเตอร์ตัวนี้ใช้งานได้ หรือไม่นะครับ เรามาทวนนิดนึงนะครับกับแหล่งจ่ายไฟ นั่นคือจุดแรกไฟ 300 โวลต์นะครับเส้นสีแดง ผมจะวัดให้ดูนะครับ จุดนี้ไฟ 300 โวลต์นะครับจากบอร์ด นะครับ317 โวลต์ นะจ่ายให้สายสีแดงนะครับ ต่อไปจุดที่ 2 ก็คือไฟ 15 โวลต์ซึ่งเราเห็นแล้วนะครับว่า มันบอกไว้ว่า 15 โวลต์นะครับส่วนจุดที่ 3 เราก็จะป้อนไฟนะครับจากเรกูเลตที่ปรับค่าได้เป็นช่วงตัวนี้ นะ ในจุดแรกเราจะเริ่มปรับที่ 1.5 โวลต์ก่อนนะครับซึ่งตอนนี้ 1.5 โวลต์นะครับถ้าเราลองวัดดูนะ นี่คือ 1.5 โวลต์ นะฮะ ซึ่งเราป้อนไปแล้วตอนนี้ มอเตอร์ตัวนี้ได้ไฟครบทั้ง 3 จุดแต่ว่าเมื่อเราจ่ายไฟแค่ 1.5 โวลต์เนี่ยมอเตอร์ก็ยังไม่สามารถที่จะหมุนได้นะครับเราจะปรับเพิ่มเป็น 3 โวลต์นะฮะ นะครับ มันจะเห็นนะครับว่า มอเตอร์เริ่มหมุนแล้ว นะ ถ้าเราดูว่าความเร็วรอบมันเท่าไหร่เนี่ยเราลองมาดูนะครับว่าความเร็วรอบเท่าไหร่เราป้อนไปแค่ 3 โวลต์นะฮะ ความเร็วฮะได้ที่ 800 กว่ารอบนะฮะ เดี๋ยวเราลองเพิ่มไฟจาก 3 โวลต์เป็น 5 โวลต์นะครับ เราจะเห็นนะครับว่ามอเตอร์เริ่มหมุนเร็วขึ้น เราลองดูซิว่ากี่รอบนะฮะ ประมาณ 2,700 นะครับตัวเลขกลมๆ 2,700 นะครับถ้าเราลองเพิ่มไปอีกเป็น 6 โวลต์นะครับเพราะว่าตัวนี้ได้สูงสุดที่ 6.5 โวลต์ DC เราลองเพิ่มไปเป็น 6 โวลต์นะครับ อันนี้เป็น6โวลต์แล้วเราดูซิว่าความเร็วได้เท่าไหร่ ประมาณ 3,001 นะฮะถ้าเป็นตัวเลขกลมๆนะครับ เราก็จะเห็นแล้วว่า มอเตอร์ตัวนี้ ใช้งานได้ครับเป็นปกติ นะฮะ แต่คราวนี้เรามาดูซิว่า มันมีพันออกไป หรือเปล่านะฮะ เราก็มาจับ ตั้ง มิเตอร์ไปที่วัด เฮิร์ตซ์นะครับวัดความถี่ ก็คือตำแหน่งนี้ นะครับแล้วก็มาลองดูซิ มอเตอร์ก็เริ่มหมุนความถี่ที่อ่านได้ก็คือ 24K นะฮะ ถ้าเราเพิ่มไปเป็น 5 โวลต์ ก็จะได้ประมาณ 27K นะครับ เราก็ วัดเพื่อให้รู้ว่าตัวอย่างว่าเจ้ามอเตอร์ตัวนี้ สามารถผลิตความถี่ออกมาได้นะครับก็สรุปก็คือ มอเตอร์ตัวนี้ใช้ได้ครับเราก็ไปเช็คที่แผงเลยถ้าเกิดมอเตอร์มันมีปัญหานะครับ นะฮะ ก็การทดสอบก็มีเพียงเท่านี้สำหรับถ้าเราไปทำชุดทดสอบนะฮะก็แบบนี้ฮะคุณทำไฟขึ้นมา3ชุดแล้วก็หามิเตอร์มาวัดความถี่ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องวัดความถี่ให้เป๊ะๆหรือว่าเท่าไหร่นะครับหรือถ้าใครเคยทดสอบเคยทดลองลองเอาข้อมูลมาแชร์กันดูนะครับว่าการวัดแบบนี้ มันโอเคหรือไม่นะฮะ ก็ จบ สำหรับการทดสอบนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดบางท่านเนี่ย อาจจะต้อง ทำ สร้างชุดทดสอบเนี่ยขึ้นมาก็ยังสงสัยว่าจะเอา วงจรหรืออะไรมาทำผมอธิบายคร่าวๆอย่างนี้นะครับสำหรับเจ้าไฟ 310 โวลต์หรือไฟบวก 300 เนี่ย ก็อย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นๆ ก็คือคุณหาไดโอดมานะครับสักแอมป์หนึ่งหรือแอมป์ครึ่งก็ได้ครับ นะฮะไดโอดเป็นไดโอด bridge นะครับหรือถ้าเกิดคุณจะใช้แบบไดโอด4ตัวนะครับไดโอดพวก 1N400 ทั้งหลายแหละนะครับเป็นแบบนี้นี่ครับไดโอด 1N4007 ตัวนี้ นะฮะ4ตัว ก็เอามา ทำเป็นวงจรปิดได้นะครับ รายละเอียดเราค่อยไปดูกัน ที่ คลิปต่อไปนะฮะคุณได้ไดโอดมาแล้วเนี่ย คุณก็จ่ายไฟนะครับมันจะมีสัญลักษณ์อยู่ คุณจ่ายไฟเข้าไดโอดตรงสัญลักษณ์ของไฟสลับแล้วก็ไฟที่ออกบวกกับลบเนี่ย เราก็มาเข้าที่ C ให้ตรงขั้ว เราก็จะได้ไฟแล้วครับ จุดไฟบวก 300 นะครับ ส่วนไฟ 15 โวลต์นะครับ กับไฟชุด ที่เป็น regulate ปรับ ให้ความถี่ให้กับความเร็วของมอเตอร์ เราก็ต้องมีหม้อแปลงตัวหนึ่งนะฮะถ้าเราจะทำไฟ 15 โวลต์นะครับเราก็ต้องมีหม้อแปลง 18 โวลต์นะฮะตัวหนึ่ง แล้วก็ผ่านไดโอดเหมือนกันนะฮะ ผ่านไดโอด ไม่จำเป็นต้องเป็นไดโอด bridge นะครับก็ผ่านไดโอดมานะครับที่มันออก หันขั้วให้ตรงนะฮะ แล้วก็ไปเข้า IC 7815 นะครับ ไฟที่ออกมา 18 โวลต์เนี่ยมันก็จะได้ประมาณ 18 ถึง 20 กว่าโวลต์นะครับแล้วก็เข้ามาที่ IC ก็จะทำการ regulate ได้ไฟ 15 โวลต์ออกมา เราก็จะได้ไฟ 15 โวลต์เป็นจุดที่ 2 จากนั้นเราก็เอาไฟ 15 โวลต์จุดที่ 2 เนี่ยมาเข้า IC อีกตัวหนึ่งเป็น IC เป็น IC regulate เหมือนกัน นะครับเข้า 15 ออก 9 โวลต์ แล้วก็ไปผ่าน volume นะครับหรือ pot หรือ ตัวต้านทานที่ปรับค่าได้ครับเป็น volume นะครับ volume แบบนี้ นะฮะ แบบนี้ค่าสัก 100K เอาไว้เดี๋ยวในวงจรเราค่อยมาบอกรายละเอียดกันอันนี้บอกแค่คร่าวๆเผื่อบางท่านอาจจะ พอมีเวลาแล้วก็ อยากจะลองทำดูซะเดี๋ยวนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ลองดูนะครับ เพราะฉะนั้นการทดสอบ แล้วก็การ DIY เครื่องมือ ซึ่งเป็นไอเดียความคิดนะครับก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ยังมีต่ออีกตอนหนึ่งสำหรับการสร้าง โดยอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปลงกล่อง เพื่อที่จะทำเป็นตัวทดสอบมอเตอร์ AC แบบไม่มี speed ในตัว แล้วก็มอเตอร์ DC แบบ Inverter ตัวนี้นะครับ โอเคครับจากนั้นก็ ขอให้ความรู้จงสถิตอยู่กับตัวท่าน ทุกทุกท่านทุกๆคนตลอดไป กราบขอบพระคุณครับ ที่ติดตามรับชมมาจนถึงช่วงท้าย สำหรับข้อมูลอันใดที่ ผิดพลาด ยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าอยากจะแนะนำหรือติก็ได้เลยครับที่ใต้วิดีโอนะฮะ กราบขอบพระคุณครับสวัสดี